ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เมื่อ 3 วันที่แล้ว มีคนบอกว่าสอนทำ game pass เงินคูณ 2 ได้ไหมครับ ดูฝรั่งพอเข้าใจแต่ทำไม่ได้ เดี๋ยวนะ ดูเข้าใจแต่ว่าทำไม่ได้เนี่ยนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร วันนี้จะมาทำให้ดูในสไตล์ของผมนะ <laughs> ไม่ใช่แบบฝรั่งเขาด้วย ในสไตล์ของผม จำสคริปต์นี้ได้ไหม ไอสคริปต์ที่ว่าอะไรทำเสียเงินเสียเงินอะไรเนี่ย ก็จะมาใช้สคริปต์เดิมนี่แหละ ก็น่าจะมีหรอก น่าจะมีนะสคริปต์เดิมนะ เราเพิ่มตัวแปรไปอีกหนึ่งตัวแปร คือ o money เนี่ยมันยังไงอะมีมอไซค์ขับผ่านตอนอัดคลิปตลอด <laughs> ไม่เป็นไร เสียงมอไซค์ช่างมัน โอ้อันนี้ก็คือเงินเก่าเราก่อนที่จะได้เพิ่มอะคือไม่รู้จะตั้งไงอะก็ตั้งแบบนี้เนี่ย ก็เอานิ้วไปก่อน แล้วก็ ready เท่ากับ true o money เท่ากับ get นี่แบบนี้ อันนี้ก็ o money เท่ากับ default อันนี้ก็อธิบายไปแล้วตั้งแต่คลิปนู่นนะตั้งแต่เซฟข้อมูลนู่นก็ลองไปหาดูเอาแล้วกัน ถ้าอธิบายเดี๋ยวมันยาวแค่นี้มันก็จะยาวอยู่ละและที่สำคัญเลยคือ game pass พอกดเซฟเสร็จแล้วก็ นี่เห็นตรงนี้ไหม เนี่ย รหัสตรงเนี้ย รหัสหวยตรงเนี้ย เอ้ยไม่ใช่ เปิดนี้ขึ้นมา แล้วก็ Game Pass ID ก็ใส่ไปตัวเลข พอใส่ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ นี่ กด enter ทีนึงที่บรรทัด 24 มันก็จะลงมาแบบนี้ เราก็เขียนไปเลย money แล้วก็ change มันอ่านยังไง <laughs> เดี๋ยวนะ ตรงนี้อ่านยังไง
Changed. Changed.
ก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดี <laughs> เอาเป็นว่าไอ้ตรงนี้ช่างมัน เราก็มาเขียน connect function แล้วเราก็เลื่อนขึ้นไปข้างบนอีกทีนึง เกม get service แล้วก็ marketplace service marketplace service ก็คือ อธิบายอย่างเดียว if แล้วก็ user own game pass exchange player จุด user id แล้วก็ game pass id ปึ๊บ ถ้า player ที่มี user id สมมติเราซื้อนะ เราซื้อปุ๊บ มันก็จะตรวจสอบ user ID เรา ถ้า user ID เราซื้อ game pass ไปแล้ว ไอเนี่ย มันก็จะทำงานอะไรแบบเนี้ย แล้วเราก็จะเติมข้างบนนี้ เอ้ยไม่ดีกว่า เขียนตรงนี้ and ready เป็น true ready คือตัวนี้ ใครงงก็ขออภัยด้วย <laughs> ใครที่ยังงงๆอยู่ก็ขออภัยด้วย แต่ว่า อธิบายไม่ถูกอะตรงนี้เราก็ Money จุด value เท่ากับ จริงๆเราเขียนบวกเท่ากับก็ได้นี่หว่า บวกเท่ากับ money แล้วก็ value แล้วก็ลบ o money ก็ นี่แค่นี้เลย แล้วก็ o money เท่ากับ money จุด value คือ o money มันจะเป็นค่า คือตัวเลขมันจะเหมือนกันกับ เงินตัวนี้ แต่ว่า เวลาเราเงินเราเปลี่ยนอ่ะสมมตินะ เงินเรามี200เปลี่ยนเป็น215เนี่ย มันนี่ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น215แต่เนี่ยจะยังไม่เปลี่ยนจะยังเป็น200เท่าเดิม ก็เอาไอเนี่ย215ลบ200เราก็จะเหลือ15นั่นแหละ ก็คือมันจะบวก15ไปอีกทีหนึ่ง พอ บวกเสร็จปุ๊บ ไอเนี่ย o money เนี่ยมันถึงจะมีค่าเท่ากับ money ตรงนี้ นึกออกปะ <laughs> ถ้าไม่เข้าใจก็ขอโทษจริงๆ แล้วก็ ปรับ ready ให้เป็น true เหมือนเดิม ส่วนตรงนี้เราก็จะเพิ่มไปอีกบรรทัดหนึ่ง แล้วก็ ready เป็น false เนาะ เมื่อกี้ลืม ยังมีเสียงหมาเห่าด้วยสุดยอด เดี๋ยวไปเทสฮะ จะมี error อะไรขึ้นไหม ถ้าไม่มีก็ดีฮะ ปึ๊บ อ่ะ 1170 นะ ปึ๊บ นี่เห็นไหม เดี๋ยวเอาใหม่ 1,200 นะ เห็นไหม 1,230 ละ นี่ แสดงว่ามันเพิ่มจริงๆ มันเพิ่มจริงๆครับ สมมตินะ ปึ๊บ อ่ะ อุ๊บ เดี๋ยวนะ ลืม เราต้อง เขียนไอ้นี่ด้วย and money แล้วก็ value ลบ ลบโอมันนี่แล้ว มากกว่า0 <laughs> ลืมจนได้เนี่ย คือ ถ้าเราไปซื้อไอเทมหรืออะไรที่มันทำให้เงินเราลดมันก็เงินเราก็จะไม่ติดลบนะ ไม่ใช่ว่าซื้อ game pass คูณ2ปุ๊บซื้อของแล้วแดกเงินคูณ2ไม่ใช่ เอาใหม่ ปุ๊บอ่ะเงิน200ปุ๊บอ่ะมันไม่ลดเพิ่มเลยเห็นปะ215ดูนะมันจะกลายเป็น เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เหมือนว่ามันจะไม่เปลี่ยนให้ อะไรอะทำไมอะ ทำไมไม่เปลี่ยนนะ ทำไมอะทำไมไม่เปลี่ยน หรือว่าต้องเขียน if ตรงนี้อีกทีนึงเหรอ เอ้ยอันนี้ยังงงจริง ลบ โอมันนี่แล้วได้มากกว่า0มันต่างจากเขียนตรงนี้ อันต่างกันตรงไหนวะ โอเคเอาเป็นว่ามันมากกว่า0แล้วกัน เพื่อให้มั่นใจฮะเดี๋ยวปริ้นด้วยแล้วกัน มา290นะ นี่ เพิ่ม320ละ เป็น350 380โอเค คือมันเพิ่มคูณ2จริงๆมันเพิ่มจริงๆ ถ้าตังลดเห็นไหม ลบ240แต่ ทำไมตรงนี้มันไม่ลดเพราะ มันต่ำกว่า0ถ้ามันต่ำกว่า0มันก็จะไม่นี่ถูกปะ 215ปึ๊บ นะ300เอ้ย ทำไมลบอยู่ ทำไมลบอ่ะสาเหตุที่มันลบคือ ไอ้ตรงเนี้ย มันต่ำกว่า0ซึ่ง แก้ปัญหายังไง วิธีแก้ปัญหาก็คือ เอาเนี่ย ไม่สิ เพิ่มตรงนี้ถ้ามันน้อยกว่า0ก็ให้เอา ไอ้นี่ เท่ากับ money แล้วก็ value คือถ้าไอ้เนี่ยมันต่ำกว่าไอ้นี่มันก็จะปรับ เนี่ย o money เนี่ยให้เท่ากับ money จุด value ของเรา น่าจะเข้าใจนะ <laughs> หวังว่าจะเข้าใจ กดโอเค หวังว่าจะเข้าใจแหละ ปึ๊บอ่ะเงินเรา300ปึ๊บเห็นปะเพื่อเป็น330 360 390แต่ถ้าติดลบล่ะ ถ้าติดลบล่ะ เหลือประมาณ200อ่ะ ถ้าใส่215ปึ๊บอ่ะ แก้ปัญหาได้แล้ว อันนี้คือแบบ sample นะยังไม่ได้จริงจังเลยมากแค่ คือเงินคูณ2เฉยๆอ่ะ ก็ได้ตามคำขอแล้วนะ Game Pass ID ก็ วิธีสร้าง game pass ก็บอกไปแล้วลองย้อนกลับไปดู คือ แจกสคริปต์ดีไหมไม่แจกดีกว่าเราไปเขียนเองทำความเข้าใจดู เผื่ออาจจะเขียนเป็นก็ได้อะไรแบบเนี้ย ถ้าอยากให้ผมทำอะไรอีกก็ คอมเมนต์ได้นะ บาย